Today is a very special day for us here at Baan Athitaan Church.
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่พิเศษสำหรับพวกเราที่คริสตจักรบ้านอธิษฐาน
It is a time when we reflect on the grace and forgiveness that we, ha- we can find in our Lord Jesus.
ก็เป็นวันที่เราจะได้ระลึกถึงพระคุณและก็การให้อภัยของพระเจ้าที่เราพบได้ในองค์พระเยซูคริสต์
Today, today is the day that Ajahn Fang,
วันนี้เป็นวันที่อาจารย์ฟาง
Nong In,
น้องอิน
and Nong Bantawan
และน้องปานตะวัน
will remember for the rest of their lives.
จะจดจำไปตลอดชีวิตของเขา
It is the day that these three followers of Jesus say in a public setting that they belong to Jesus.
วันนี้เป็นวันที่พวกเขาจะกล่าวแก่สาธารณชนว่าพวกเขาเป็นของพระเยซูคริสต์แล้ว
It is the day that they proclaim that they have surrendered their life to Jesus.
เป็นวันที่พวกเขาจะสารภาพประกาศว่าพวกเขาได้ยอมจำนนต่อพระเยซู
And accepted the payment for sin that Jesus made on the cross as their own payment.
ก็แล้วก็ยอมที่จะชำระยอมรับการชำระบาปของพระเยซู
And have accepted Jesus as Lord and Savior.
และยอมรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด
อาจารย์ฟาง
อาจารย์ฟาง
Based upon your profession of faith
เพราะว่าความเชื่อของท่าน
and in obedience to our Lord's loving command,
และการเชื่อฟังองค์พระเยซู
I now baptize you, my sister,
ข้าพเจ้าขอให้บัพติศมาท่าน
in the name of the Father,
ในพระนามของพระบิดา
and the Son,
พระบุตร
and the Holy Spirit.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
Nong In,
น้องอิน
because of your profession of faith
เพราะเนื่องจากความเชื่อของท่าน
and in obedience to our Lord's loving command,
และโดยการเชื่อฟังองค์พระเยซู
I now baptize you, my sister,
ข้าพเจ้าขอให้บัพติศมาท่านในนามของใน
in the name of the Father,
เป็น น้องสาวในนามของพระบิดา
in the name of the Son,
พระบุตร
and in the Holy Spirit.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
น้องปานตะวัน because of your profession of faith in our Lord Jesus
น้องปานตะวันนะครับเพราะความเชื่อในองค์พระเยซู
and in obedience to our Lord's loving command,
และเพราะการเชื่อฟังคำบัญชาของพระเยซู
I now baptize you, my sister.
ข้าพเจ้าขอให้บัพติศมาในเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า
In the name of the Father,
ในนามของพระบิดา
and the Son,
พระบุตร
and the Holy Spirit.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
<laughs>